สวัสดีค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในโหราศาสตร์ ภาคพยากรณ์นะคะหัดพยากรณ์อย่าลืมนะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำในเรื่องของ YouTube ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตานะคะเจ้าชะตาเกิดเป็นชายนะคะเขาบอกว่าเวลาที่เราเปิดรูปดวงมาแล้วเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่านะคะว่าเขาอยู่ลัคนาราศีประเภทอะไร มีดาวอะไรเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรนะคะอ่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเรามาดูกัน อ่ะ ลัคนาอยู่ราศีเราต้องรู้ก่อนนะคะราศี อะไรอยู่ราศีประเภทอะไรลัคนาอยู่ราศีมิถุน ลัคนาอยู่ราศีมิถุน มีดาวเจ้าของเรือนคือดาวพุธ มีใครอยู่นะมีคนคู่อยู่ ประเภทอะไรประเภทนระ นระคือสัตว์สองเท้าหรือคน นะคะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ดูก่อนทุกครั้งเลยเราเปิดดวงเราต้องดูคำว่าองค์เกณฑ์นะคะมีความเข้มแข็งไหมมีดาวอะไรกุมลักนะคะคำว่าองค์เกณฑ์ นะคะต้องมีดาว กุมลัคนา จะมีชื่อเสียงไหมมีเกียรติยศไหมนะคะเราก็ดูก่อนว่าดวงนี้นะคะได้คำว่าองค์เกณฑ์เพราะว่ามีดาวอะไรนะคะมีดาวพระอาทิตย์นะคะกับพระฤหัสกุมลัคนาถือว่าดวงนี้ได้องค์เกณฑ์ได้ความเข้มแข็ง แล้วเราก็ต้องไปดูก่อนนะคะว่าดาวพระอาทิตย์ตำแหน่งของเขานะคะได้อะไรนะในตำแหน่งของเขาพระอาทิตย์เป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นราชาโชคแปลว่าได้ตำแหน่งอะไรมาแบบสบายๆนะคะ พระรหัสนะคะก็เขาบอกว่าพระรหัสตรงนี้เป็นป่า แต่พระรหัสตรงนี้มี2ตำแหน่งก็คือในตำแหน่งปะก็ปะไป นะคะแต่เขาก็ได้อีกตำแหน่งคือตำแหน่งของราชาโชคหรืออุจจาวิราชนะคะอ่ะเรามาดูต่อนะคะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเขาได้องค์เกณฑ์แล้วมีความเข้มแข็งมีวาสนามีคนรู้จักมีคนให้เกียรตินับหน้าถือตาเรามาดูก่อนนะคะว่าในอุดมเกณฑ์เขามีหรือเปล่า ต้องมีดาว ภพที่ นะคะเราก็มาดูนะคะว่าดวงนี้ได้ยังไงเนี่ย องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์ยังไงก็ต้องได้พระรหัสเนี่ยเห็นไหมคะที่ครูบอกว่าถ้ามีดาว ที่องค์เกณฑ์นะคะแปลว่าอุดมเกณฑ์ก็ต้องมีเพราะฉะนั้นภพที่1เนี่ยเขาได้แน่นอนแล้วนะคะว่าได้อุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นเราก็มาร์คของเราไว้นะคะว่าภพที่1ได้อุดมเกณฑ์ นะคะกลุ่มลัคนา มาจากคำว่ามูลละ นะเสร็จแล้วเราไปดูต่อนะคะภพที่3มีไหมนะคะมีดาวไหมคะ มีดาวพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์หรือเปล่าเห็นไหมคะว่าดวงนี้มีคำว่าศุกร์ และมีคำว่าเสาร์เพราะฉะนั้นศุกร์เสาร์นะคะอยู่ในภพที่3เพราะฉะนั้นภพที่3เขาได้อุดมเกณฑ์ภพอะไรคะภพเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนสังคมญาติพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นจะมีดาวศุกร์เสาร์นะคะอยู่ในเรือนภพที่3เรามาดูต่อภพที่4เขามีไหมคะ ภพที่4ไม่มีเราก็มาร์กไว้ว่าไม่มีภพที่7มีไหมไม่มี ภพที่7ก็ไม่ได้อุดมเกณฑ์แล้วเราไปดูภพที่11มีไหมคะ11คือภพลาภะ เพราะฉะนั้นไม่มีเราก็ขีดค่าไปเลยว่าไม่มีเพราะฉะนั้นในดวงของเขาที่ได้คำว่าองค์เกณฑ์คือดาวพฤหัสมาจากคำว่ามูละมากลุ่มลัก เพราะฉะนั้นตอนเจ้าชะตาเกิดเนี่ย พ่อแม่มีตังแน่นอน แต่เจ้าชะตามีกาลีมาเกาะก็แปลว่าสมัยเด็กๆเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนขี้โรคหรือป่วยบ่อยลักษณะแบบนี้นะหรือจนพ่อแม่อาจจะต้องแบบยกไปให้คนอื่นเขาเลี้ยงก็แปลว่าอาจจะขี้โรคอะค่ะเด็กๆเกิดมาจะเป็นคนที่ขี้โรคหรือไม่สบายบ่อยๆลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ไปดูต่อนะคะในเรื่องของพินทุบาทเรามาดูนะคะว่าดวงนี้มีพินทุบาทไหมพินทุบาทคือจุดเสีย จุดมองจุดเศร้าบางทีนะคะถ้าเป็นพินทุบาทพาพานก็แบบว่าแค่แบบแค่มีรอยจางๆมีรอยมันแค่เล้าๆแต่มันไม่ได้แตกถ้าเป็นดวงแตกมันต้องใช้คำว่าพอสำเภาเป็นพินทุบาทลักษณะแบบนี้นะคะเราก็มาดูพินทุบาทกัน เวลาที่เราดูดวงชะตาเราอย่าทิ้งนะคะทิ้งไม่ได้เลยนะคะมีคำว่านะคะภพที่5มีไหม1 2 3 4 5มีไหมคะดาวพระอาทิตย์พระอังคารพระเสาร์ไม่มีโชคดีจังภพที่7มีไหมคะมีดาวศุกร์เสาร์ราหูหรือเปล่านะคะภพที่7มีไหม ศุกร์เสาร์ราหูไม่มีโชคดีจัง ภพที่8มีไหมคะพินทุบาทภพที่8เป็นภพมรณะมีดาวจันทร์อังคารพฤหัสหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นภพที่8ของเขา ไม่มีนะคะ ภพที่9ไม่ต้องมีดาวพุธไหมนะคะภพที่9มีดาวพุธไหม แปลว่าไม่มีแปลว่าคนนี้ไม่มีในเรื่องของปัญหาเลยไม่มีพินทุบาทเลยดีจัง เราไปดูแค่นั้นแบบดวงคุณดีมากเลยนะนู่นนี่นั่นนะไม่ได้นะคะเราก็ต้องไปวิเคราะห์อย่างอื่นต่อด้วยนะคะเมื่อเราได้วิเคราะห์แบบนี้แล้วเราต้องไปดูก่อนนะคะว่าในดวงของเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราทิ้งไม่ได้คำว่ามาตรฐานดาวนะคะมาตรฐานดาวพระอาทิตย์ได้คำว่าราชาโท นะคะพระจันทร์ไม่มีตำแหน่งนะคะ พระอังคารมีตำแหน่งไหมไม่มีตำแหน่งแต่พระอังคารได้คำว่าดาวยงยศนะคะดาวยงยศจะปรากฏซึ่งยศดีมารเมษและตุลในนะคะแปลว่าเราก็ดูก่อนนะคะว่าถ้าเป็นราหูนะถ้ามีดาวราหูอยู่ในราศีเมษแปลว่าดวงแบบนี้ได้ยงยศแต่ดวงของเขาเองได้ยงยศนะคะ ก็อังคารนะคะอยู่เรือนราศีสิงห์นะคะเขาเรียกว่าได้ดาวยงยศนะคะ เราดูแปลว่าคนที่ยงยศแปลว่ามียิ่งยืนนานมีเกียรติยิ่งยืนนานลักษณะนี้นะคะเราก็มาดูต่อนะคะว่าดาวพุธของเขามีตำแหน่งไหมดาวพุธไม่มีตำแหน่ง แต่ดาวพุธของเขาอยู่ในเรือนคู่มิตรจันทร์โฉมตูคู่พุธนงเยาว์ก็แปลว่าพุธเนี่ยอยู่ในเรือนของคู่มิตรนะคะเรามาดูต่อนะคะว่าดาวพฤหัสของเขาดาวศุกร์มีตำแหน่งไหมดาวศุกร์ไม่มีตำแหน่งนะคะ และดาวเสาร์มีตำแหน่งไหมถ้าว่าเป็นถ้าแบบนี้ก็ว่าเป็นป่าก็ได้หรือไม่มีตำแหน่งก็ได้และราหูไม่มีตำแหน่งลักษณะแบบนี้นะคะเราดูมาตรฐานดาวเราต้องดูก่อนว่ามาตรฐานดาวของเขาเป็นยังไง ปีนี้เจ้าชะตาอายุ 46 ปีนะคะปีนี้ดาวพระอาทิตย์เป็นกาลิกินีต่อดวงชะตาของเจ้าชะตาเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนราหูนะคะเข้ามาในเรือนของอะไรเข้ามาในเรือนของอริ เข้ามาในเรือนของสุภะของเจ้าชะตาแปลว่านะคะราหูไม่เสียแต่ว่าต้องมีความ เขาเรียกว่าต้องมีความอดทนมีความอดทนอดกลั้นต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะคะแปลว่าเจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะว่าพระรหัสมาจากคำว่ากัมมะ กัมมะแปลว่าในเรื่องของงานต่างๆลักษณะนี้นะคะกัมมะไปอยู่ในเรือนของอะไรนะคะกัมมะไปอยู่ในเรือนของนะคะบอกว่าสุภะสุภะกัมมะกัมมะไปอยู่ในเรือนของวินาศก็แปลว่าการงานของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้แล้วอ๋อดวงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานแต่เปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมไม่ใช่ว่าดาวที่อยู่วินาศจะแปลว่าจะต้องเสียหายคุกตารางเลยไม่ใช่ก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงของเขามันเป็นเงินเป็นทองให้นะคะหมายว่านำซึ่งมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วนำในเรื่องของการเงินมาให้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอแบบนี้แล้วช่วงนี้เลยนะคะช่วงนี้เลยเขามีความวิตกกังวลเรื่องอะไรเราก็ไปดูต่อก่อนนะคะว่าในดวงชะตาของเจ้าชะตานะคะมีความวิตกเรื่องกังวลเรื่องอะไรหรือเปล่าเวลาที่เราดูดวงแบบนี้แล้วเราดูพินทุบาทอะไรองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้วนะคะ เราอย่าลืมในเรื่องของคู่ดาวนะคะคู่ดาวทุกครั้งที่เราดู นะคะเราดูก่อนนะคะว่ามีจันทร์กับอังคารได้คำว่าคู่ชู้คู่เสน่หาคู่ชู้มาจากเรื่องอะไรมาจากเรื่องสุขภาพครรลองนะคะจันทร์มาจากเรื่องบริวารเพราะฉะนั้นในดวงแบบนี้เป็นคนมีเสน่ห์ไหมครูก็บอกว่าก็เป็นคนที่เขาว่ามีเรื่องของที่จันทร์กับราหูจันทร์กับอังคารเนี่ยทำไมถึงเป็นคู่ชู้เพราะตามนิทานชาติเวรนะคะเขาบอกว่ามีคำว่านะคะ มีคำว่าพระอาทิตย์กับพระรหัส มานะคะ ก็นี่ตามนิทานชาติเวรท่านก็บอกว่าพระอาทิตย์ทำไมถึงเป็นคู่มิตรกันเพราะว่าพระอาทิตย์นะคะเป็นลูกศิษย์เป็นมานพน้อยมาเรียนนะคะในป่ากับพระฤาษีหรือ พระอาจารย์นะคะก็พระอาจารย์มีความรักใคร่นะคะมีความรักใคร่ในตัวพระอาทิตย์มากเลยก็วันหนึ่งท่านก็เลยยกนางจันให้เป็นลูกนะคะนางจันให้เป็นลูกจึงว่าเขาถึงว่าดวงนี้จึงได้คำว่าคู่มิตรกันนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ด้วยความรักนะคะพระรหัสด้วยความรักพระอาทิตย์รักลูกศิษย์ก็เลยให้ลูกสาวนะคะไปเป็นภรรยา จูต่อมาวันหนึ่งนะคะทำไมถึงเป็นคู่ชู้ต่อมาวันหนึ่ง พระอังคารนะคะมาเจอ มาเจอใครมาเจอนางจันในพระอบ ก็รอบได้เสียกันลักษณะนี้นะคะก็ถือว่าเป็นในเรื่องของคู่ชู้ไงมันมาจากคันวิธานชาติเวรที่ว่าพระอังคารมาเจอนางจันในพระอบก็เลยเป็นรอบชู้กันแต่นางจันกับพระอาทิตย์เป็นคู่กันเขาบอกว่าทำไมพระอาทิตย์พระจันทร์เวลาอยู่ด้วยกันแล้วรักกันแรกๆก็เลิกเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นภาคกลางวันพระจันทร์เป็นภาคกลางคืนมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้จะอยู่ด้วยกันจันได้ก็ตอนที่มันเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาลักษณะนี้ที่มันดาวมากุมกันลักษณะแบบนี้นะคะช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะเปิดโลกมันก็จะเปิดกว้างออกมานะคะแบบนี้ เมื่อเราได้แล้วนะคะในเรื่องของคู่ดาวเราจะทิ้งไม่ได้เลยนะคะว่ามาจากเรื่องอะไรเสร็จแล้วนะคะเราไปดูต่อ มีคำว่าจันทร์กระสุเขาเรียกว่าคู่สำรวยสำราญคู่สะดวกสบาย นะคะคู่สะดวกสบายมาจากอะไร มาจากภพการเงินจากการว่าวินาศนะคะแล้วไปต่อนะคะจันทร์กับเสานะเห็นไหมคะว่าจันทร์กับเสาเขาบอกว่าดวงแบบนี้คู่พัดพรากนะคะถ้าจันทร์กับเสาเราจะแปลว่าคู่พัดพรากอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าเขาอาจจะเรื่องของมีการในเรื่องของการเดินทางก็ได้บางทีเราไปเจอบอกโอ้ยดวงคุณนี่เป็นคู่พัดพรากนะลักษณะเนี้ยถ้าจะแปลแบบนั้นมันก็คือที่บอกค่ะว่าโหราศาสตร์เนี่ยในการดูดวงหรือการพยากรณ์ดวงเนี่ยดาวเนี่ยมันจะมีการที่เรียกว่ามันไม่ได้แปลตรงตัวมากนักมันจะมีการที่ว่าจะมีการที่พลิ้วหรือการใช้คำพูดได้แต่ถ้าบอกว่าจะเป็นคำว่าพัดพรากมันก็ไม่แปลว่าพัดพรากเสมอไปแต่ว่ามีการเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมาเกี่ยวข้องนะเพราะเสากับจันทร์เนี่ยแปลว่าคู่แห่งการเดินทางมันมาจากไหนนะคะ เสาเป็นพ่อค้าวานิชมาอีกแล้วนะคะเสาเป็นพ่อค้าวานิชแล้วเป็นพ่อค้าไปเดินทางค้าขายไปเจอนางจันนะ นะคะพระเสาไปเจอนางจันซึ่งมันจะมีพิธีใช้ราชเรียนเรื่องหนึ่งทำไมคำว่าจันกับราหูทำไมถึงเรื่องเป็นคู่สมพลคู่สมพลก็เนื่องจากว่าแต่เป็นคู่หนี้สินด้วยลักษณะนี้เพราะจันไปกู้เงินราหูมาเพื่อทำกิจการร้านค้าโชห่วยลักษณะนี้นะคะถึงเป็นคู่สมพลและเป็นในเรื่องของคู่เขาเรียกว่าคู่สมพลด้วยแล้วก็คู่หนี้สินด้วยทำไมจันกับราหูจันกับเสาก็เรื่องพูดพัดพรากหรือคู่เดินทางที่บอกว่าพระเสาเป็นพ่อค้าวานิชเดินทางไปทั่วเลยแล้วไปเจอนางจันลักษณะนี้นะคะ มันก็จะมีต่ออีกค่ะว่าเสาราหูเป็นคู่มิตรกันก็ค่อยเจอก่อนนะคะเดี๋ยวครูค่อยเจอในเรื่องของตรงนั้นแล้วก็จะมาบอกกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเมื่อเราดูได้แบบนี้แล้วก็เราไปดูต่อนะคะพระอังคาร นะคะ พระอังคาร นะคะกระซุก ได้คำว่าคู่มิตรนะคะคู่มิตรกันแล้วก็มีคำว่า6 7เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ทำไมถึงบอกต้อง6 7เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แต่อย่าลืมนะคะว่าสุขของเขามาจากคำว่ามนตรีนะคะเสาเขามาจากคำว่าสี จะร้อนนิรันดร์เรื่องอะไรก็แปลว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีคนสนับสนุนไหมนะคะไปอยู่ในกลุ่มของสังคมแปลว่าในสังคมของเขาตัวเขาเองมีคนในเรื่องของการสนับสนุน วินาศมาอยู่สหชะถ้าสหชะไปอยู่วินาศไม่ดีแต่วินาศไปอยู่สหชะแปลว่าแต่มันก็ติดคำว่าวินาศแปลว่าวินาศแปลว่าเสียอย่างเดียวไหม มันไม่ได้แปลว่าเสียอย่างเดียวบางทีเขาดูว่าวินาศแปลว่าสมัยก่อนที่เรียนใหม่ๆเลยสมัยก่อนเขาบอก วินาศแปลว่าคุกตารางลักษณะแบบนี้แต่ว่าพอเราด้วยความที่เราเรียนไปเยอะๆการดูครูบาอาจารย์การดูดวงไปด้วยอะไรพวกนี้ วินาศมันไม่ได้แปลว่าคุกตารางอย่างเดียวแปลว่าการทำอยู่เบื้องหลังก็ได้ไหมหรือมีคดีความไหมลักษณะแบบนี้นะคะหรือการทำงานของเราอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะแปลว่าผลักดันที่อาจารย์ดุสิตท่านบอกว่า ครูเคยนั่งเรียนกับอาจารย์ให้อาจารย์ดุสิตท่านบอกว่า ดาวที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะ <coughs> มันไม่ใช่ว่าดาวที่เสียนะ เหมือนกับเราเป็นลัคนาแล้วเรายืนอยู่เฉยๆแต่ดาวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยผลักดันเฮ้ยดูคุณต้องเดินคุณต้องเดินนะคะแต่ว่าดาวที่อยู่นำหน้ารักแปลว่าลากไปเราต้องเดินตามเขาไปแต่ว่าถ้าอยู่ด้านหลังแปลว่าคุณต้องไปนะคุณต้องเดินนะคุณจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ลักษณะนี้คนที่มีดาวข้างหลังรักนะคะไม่ได้แปลว่าเสียหายอย่างเดียวแต่ว่าอาจจะเป็นว่าคุณจะต้องถูกผลักดันให้อะไรให้กระทำลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเนี่ยเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มาดูต่อนะคะอ่ะมีดวงนี้ได้ดวงอะไรนะคะเราเวลาพิจารณาดวงเราต้องพิจารณาด้วยนะคะดวงนี้ได้ดวงคำว่าจันตรี จันตรีมีดาวเจ็ดสีลายระยับนะคะ ได้คำว่าจันตรี คนที่มีดวงจันตรีดวงดอกพิกุลส่วนมากแล้วเนี่ยจะชีวิตจะประสบความสำเร็จนะคะจะมีโอกาสได้ก้าวหน้าได้ก้าวหน้าที่สูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นดวงนี้ได้คำว่าคุมโพลเพราะอะไรนะได้คำว่าขับโพล ขับโพลเพราะอะไรเพราะว่าแต่ว่าก็ยังมีดาวกุมรักมาด้วยเพราะว่าดวงที่ดาวลัคนาที่อยู่ข้างหลังรักเลยถ้าอยู่ข้างหลังรักเนี่ยเป็นขับโพลแท้เลยแต่ว่ายังมีกลุ่มด้วยแปลว่าเขาก็ไม่ได้เป็นแปลว่าผลักดันแปลว่าไม่ได้สั่งการอย่างเดียวก็แปลว่าต้องมีการทำด้วยการละแต่จะผลักดันอย่างเดียวจะไปสั่งการอย่างเดียวไม่ได้แปลว่ามีการสั่งการมีการทำแต่ว่าการทำอะไรของเขาเนี่ยจะต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่ว่าจะเป็นคนชี้นิ้วและสั่งอย่างเดียวไม่ได้แต่มีโอกาสได้ไหมก็บอกว่ามีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาหาเขาเนี่ยนะคะ แล้วดวงนี้ยังได้ดวงคำว่าอะไรนะคะเราพิจารณาดวงนี้ได้คำว่านะคะนี่ดวงนี้กรรมะมากุมรักนะคะในเรื่องของการงานนะคะแปลว่าการงานของเขาอยู่ในเรือนของอะไรนะคะพระรหัส อยู่ในเรือนของพุธนะคะเขาเรียกว่า ครูคู่ปราชญ์ฉลาดคู่คิดมีที่ปรึกษาดีแปลว่าตัวเขาเองน่ะเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็นคนที่มีให้การสนับสนุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บางทีมันก็ผิดพลาดไปบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าในดาวพระอาทิตย์ด้วยอะไรด้วยความเชื่อมั่นตัวเองหรือเปล่าผิดพลาดไปบ้างด้วยเกียรติตัวเองหรือเปล่าเพราะพระอาทิตย์เป็นกาลิกินีแปลว่าบางทีด้วยความที่เชื่อมั่นในตัวเองเกินไปมันก็อาจจะทำให้เขาเสียหายบ้างเพราะว่าอยู่ในเรือนของอะไรอยู่ในเรือนของพุธอาจจะมีคำพูดคำจาอะไรบ้างที่ทำให้ ชีวิตของเขาบางทีอาจจะมีการ drop ลงบ้างลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มาดูต่อ พิจารณาดวงแล้วปีนี้เขานะคะเราดูนะคะว่าเขามีความไม่สบายใจอะไรหรือเปล่านะคะเรามาดูความไม่สบายใจของเขา เขาว่าถ้าเราดูก่อนนะในความไม่สบายใจของเขาปีนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเราก็ไปดูว่าให้หาอะไรเราก็ว่าปีนี้นะคะไอความที่ปัญหาที่จะเกิดกับเขามันเกิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะวันนี้จะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของคาดนะคะบริวารจรปีและคาดกาลิกินีจรปีเรามาดูก่อนความไม่สบายใจคาดบริวาร จรปีนะคะ หนึ่งกำลัง บริวาร จร นะคะก็เป็นดาวจันทร์นะคะกำลังคือ15 2อายุย่าง ของเขาคืออายุ46มาบวกกัน ได้61นะคะข้อ3ข้อ1บวกข้อ2นะคะแล้วก็หารด้วย12นะคะเพราะฉะนั้นจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ12หารด้วย12ได้60เหลือเศษ1นะคะ ความวิตกของเขาเศษ1นับตั้งแต่ราศีเราก็ใส่คำว่าบริวารไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ในเรื่องของงานเดิมๆสิ่งเดิมๆที่เคยทำนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะการโยกย้ายเห็นไหมคะว่าเขามีความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยน การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายนะคะนี่คือความวิตกกังวลของเขามาดูปัญหาของเขานะคะหนึ่งเลยคาด กาลิกินี จรปีนะคะเรามาดูนะคะว่าหนึ่งเลยกำลัง คาด บริวารนะคะคาดกาลิกินี จรนะคะเท่ากับพระอาทิตย์กำลัง6 2บวกอายุย่าง เขาคือ46ปีบวกกัน3 1บวก2หาร12นะคะได้6นะคะได้5หารด้วย12 48นะคะเหลือเศษ8 8นับตั้งแต่ราศีที่1ไป1 2 3 4 5 6 7 8นะคะแปลว่าเขามีความวิตกเกี่ยวกับเรื่องอะไรหุ้นส่วนสัญญาต่างๆและเกี่ยวกับเรื่องลาภผลทางไกลและเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะก็แปลว่าในดวงชะตาปีนี้นะคะเจ้าชะตามีความวิตกกังวล นะคะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีความวิตกว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายจากอะไรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานมีความวิตกกังวลในเรื่องของงานหรือมีความวิตกในกังวลในเรื่องของตัวเขาเองเนี่ยว่า ในตัวเขาเองเกี่ยวกับเรื่องการวิตกกังวลในเรื่องของงานการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนซึ่งเขาจะคิดว่ามันจะไปแล้วดีไหมการโยกย้ายถ้าแบบเปลี่ยนย้ายไปทำอีกแบบนึงเลยจะดีไหมลักษณะแบบนี้นี่คือความวิตกกังวลของเขาแต่ว่างานของเขาที่ทำเนี่ยมันก็ยังทำอยู่งานเดิมๆเนี่ยล่ะมันไม่ได้ไปไหนก็งานแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานไปได้เพราะว่าราหูปีนี้ของเขามานะคะไม่ได้มาเสียแต่ว่ามาอุตสาหะแปลว่าเขาจะต้องมีการเรียนรู้งานใหม่ๆมีการดิ้นรนต้องมีความขยันอดทนมีความมานะอดทนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานต่างๆเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีการดิ้นรนไหมปีนี้เจ้าชะตาจะมีการดิ้นรนนะคะดิ้นรนเพื่ออะไรเพื่อไปสู่ความสำเร็จลักษณะนี้แต่เจ้าชะตาจะมีความย่อท้อไหมนะคะถือว่าเจ้าชะตาก็มีความที่เขาเรียกว่า มุทะลุดุดันพอสมควรบ้างเป็นบางเวลานะคะเพราะว่าหนึ่งเลยแต่ว่าจิตใจของเจ้าชะตาเป็นคนจิตใจดีนะ เจ้าชะตาเป็นคนแบบว่าแต่ว่าปากของเจ้าชะตาเป็นคนจิตใจดีนะแต่ว่าในใจของเขาเนี่ยดีไหมแบบว่ายังคิดแต่มันก็ยังมีบางมุมที่ทำให้เขาเจ้าชะตาเสียหายบ้างด้วยความที่หลงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะจึงทำให้เจ้าชะตาบางทีโอกาสที่จะดีๆเข้ามามันจึงทำให้โอกาสหลุดลอยไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเตือนดูแบบนี้เราอาจจะเตือนเจ้าชะตาก็ได้นะคะว่าให้ระวังนะคะเรื่องบางสิ่งบางอย่างลงได้ก็ต้องลงลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบนะคะการบรรยายของดวงชายซึ่งนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะคะ ก็ถ้าอย่าลืมนะคะกดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปวันนี้จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ